ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำ เทคนิคการติดตั้ง กับแอร์เคลื่อนที่สำหรับ กิติภูมิมุ้งแอร์นะฮะ ให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อเต็นท์ ของคุณกิติภูมิมุ้งแอร์ไปนะฮะ จุดนี้จะเป็น ด้านคอยเย็นนะฮะ ตัวคอยเย็นตัวนี้จะมีตะกร้าใส่นะ เพราะตัวนี้จะมีตัววัดอุณหภูมิ ด้านหลังนะตัวนี้ตะกร้าจะคุมไว้เพื่อให้ ความเย็นนะฮะมารวมอยู่ที่ ตะกร้านะฮะแล้วโดยโดยการใช้ ตัวผ้าครอบไว้นะฮะ จะทำให้บริเวณนี้จะ มีลักษณะอุณหภูมิที่ตรงกับที่เราตั้งไว้นะเพื่อจะให้แอร์ตัดการทำงานนะครับ ส่วนคอยร้อนจะแนะนำให้อยู่ข้างนอกตัวเต็นท์นะ เพราะว่าจะต้องเอาลมร้อนจากด้านนอกเพื่อไปเลี้ยง คอยร้อนนะฮะ ตอนนี้แนะนำที่ให้ซื้อที่เป็นแอร์เคลื่อนที่ที่เป็น มีการแยกคอยเย็นและคอยร้อนนะครับ เดี๋ยวจะไปดูด้านใน ด้านในนะครับ ตอนนี้ด้านในถ้าจะเห็นว่ามีตะกร้าคลุมอยู่บริเวณคอย เย็นนะฮะ อาจจะทำให้อุณหภูมิ หรือความเย็นเข้าไปอยู่ตรงตะกร้า เพื่อเพื่อให้ คอยเย็นสามารถอุ่นอ่านอุณหภูมิได้นะฮะที่เราตั้งไว้ เพื่อจะให้แอร์ตัดการทำงานนะครับแล้วก็มี แล้วก็ประหยัดไฟมากขึ้นนะฮะ ครับตอนนี้แนะนำให้เป็น เจ็ดฟุตแนะนำให้เป็น หกพัน บี ที ยู ขึ้นไปนะฮะ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนมากๆถ้าต่ำกว่านี้ ภายในเต็นท์ตัวเต็นท์อาจจะไม่เย็นนะฮะ แนะนำให้ให้เป็น หกพัน บี ที ยู ขึ้นไปนะครับ แล้วก็แนะนำให้มีเป็นตัว ที่มีแยกคอยร้อนและคอยเย็นนะฮะ ครับขอบคุณมากครับลูกค้ากิติภูมิมุ้งแอร์ไทย สวัสดีครับ